สวัสดีครับอยู่ผมข้าวลุยแล้วผู้ชม ก็วันนี้ครับพามาพาพี่พาน้องมากิน ปูครับปูนา ปูนาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง ลองเบิ้งครับลองเบิ้งว่าจะเป็นยังไงรสชาติ คือปูหม่าวะยำปูหม่าพี่น้องแต่อันนี้เป็นปูนาครับ ปูนาไข่ครับพี่น้องพี่ ไข่เต็มๆเลยพี่ มัน เดี๋ยวเรามาลองเบิ้งครับพี่น้อง ก็อันนี้เอาซอสมาไว้แค่มันมันไข่มันนะพี่น้อง ไข่ปู ปูนาครับไป จับมาบางหันนี่ ปูนาครับ สดๆพี่น้อง กินน้ำราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ลองเบิ้งลองเบิ้งพี่น้อง เรื่องไหน ดีครับ กินทั้งขามาเลยพี่น้อง อืม อืม อืมอร่อยว่ะ อืม อร่อยอยู่ครับพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดครับแซ่บๆ อือหือ มันมันเลยครับพี่น้องนี่ แค่มัน โอ้ตามตาม ตามจิ้มซีฟู้ดใส่จังหน่อยพี่น้อง โอเค เปิดแค่แค่จังหน่อยโอ้ คือจังไงหอยนางรมเลยพี่น้อง หืม
มันบ่
อืม มันมันดีเลยเหรอ แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ ขอทาอยู่ขึ้น ดีกว่าเสือนปูหมากินอยู่ครับพี่น้อง อืม ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปูนา <laughs> ลองเบิ่งแล้ว ตัดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะปานอาหารอาหารฝรั่งหรืออาหารทะเลพี่น้อง อืม ขามันไง เนื้อปูกับหวานๆเลยพี่น้อง อืม อันตัวน้อยๆนี่พอดีเลยพี่น้อง มันจะอ่อนเนี่ยนะตัวน้อยตัวใหญ่มันจะแข็งๆนะ
อู้มันคือคักแต่ตัวนี้ ดูมันนะเออ
เนื้อใสๆครับ
กล่องกำลัง
นี่ครับโอ้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง นี่มันปู มันหรือไข่ผมก็บ่ฮู้นะ อือหือ
อื้อหือเสียงกัด
อืม แซ่บพี่น้อง อืม ต้องตัวน้อยๆครับมันยำแหลกดีแต่ตัวใหญ่มันแข็งๆเลยใช่ไหม อ้ำเข้าไป เนื้อหวานๆพี่น้อง นี่ครับ อืม อีกตัวพี่น้อง อีกตัวนี้ไงเนื้อใสๆเลย อีกกับปูนา หางเครื่องเนี่ย ตั้ม นะครับ เดี๋ยว อืม ขาปูกับกรอบเลยพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยพี่น้องนี่ เด็ดเด็ด อ้ำหืม
ปูนาฟินมาก
สุดยอดครับพี่น้อง ก็จงไว้เขากินน้ำพี่น้องเดี๋ยวนี่เบิร์ด ก็ซ้ำนี่แหละ ปูนาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อ สวัสดีครับ